โอเคครับทางเข้าหมายนะครับนี่โอเค แค่ทางเข้าหมายก็น่ากลัวแล้วไปฮะ ไม่เคยมาแค่มาครั้งแรกนะครับ มาตาม จี พี เอส ฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงฮะ คิดว่าน่าจะหมายเด็ดนะฮะ ไปกันต่อครับโอ้ซ้ายมือชัดเจนฮะ เอาแล้วไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ละทางเข้าหมายผมว่าไม่ใช่ละ โอเครู้เรื่อง ทางเข้าหมายอยู่หลังป่าช้านะครับสรุปเรา เราหลงนะฮะเราต้องเดินลัดนาไป ลัดนาตรงนี้ไปครับนี่ โอเค